สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บ้านก็มาล้างผักหมี่ซีซอในตู้เย็นค่ะพี่น้อง เหลืองเต็มเบิดแล้วค่ะพี่น้อง แม่บ้านกินบ่ทันกินผู้เดียวค่ะ บัดทีนี้แม่บ้านก็ได้บักเขือมาเด้อค่ะ แม่บ้านสิมาป่นบักเขือ หรือว่าอิหยังก็ซุปบักเขือ เงี่ยนบักเขือค่ะพี่น้อง อันดับแรกแม่บ้านก็มาคัดเลือกผักออกก่อนค่ะพี่น้อง อันใดเหลืองแม่บ้านเก็บถิ่มค่ะ นี่แม่บ้านก็สิต้มบักเขือไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ระหว่างต้มบักเขือแม่บ้านก็สิมาซอยผักชีต้นหอมค่ะ อันนี้แม่บ้านเลือกที่มันบ่เหลืองนะคะ มาซอยหั่นๆๆเก็บไว้ค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ในระหว่างต้มบักเขือ แม่บ้านก็สิมาเฮ็ดเมนูคนบ่กินผักกับเมนูของเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ทอดหมูสามชั้นกับทอดคอหมูค่ะ หั่นๆ ล้างๆ เรียบร้อยแล้ว แม่บ้านก็เอามาปรุงค่ะ ใส่รสดี ซอสฝาเขียว หยุมๆๆ ให้เข้ากันค่ะ หยุมเสร็จแล้วแม่บ้านก็สิเอามาใส่หม้อทอดค่ะ มื้อนี้แม่บ้านขี้คร้านทอดใส่กระทะ มันฟงค่ะ คันทอดหมูสามชั้นนี่มันฟงทุกเทื่อเลยค่ะพี่น้อง แม่บ้านก็เลยเอาใส่หม้อทอดค่ะ คีบๆ ใส่หม้อทอด อันนี้แบ่งทอดสองอันนะคะ หม้อมันน้อย แม่บ้านก็ใช้เวลา 20 นาที 200 องศาคือเก่าค่ะ ระหว่างฮอด 10 นาทีแม่บ้านก็สิเปิดหม้อออกมาพลิกหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง มันฟงให้มันหยังอยู่ในนี่ล่ะ ได้เวลาที่แม่บ้านตั้งไว้แล้วก็คีบออกมาค่ะ เหลืองอุ้ยหุยคือเฮาทอดในกระทะคือเก่าค่ะพี่น้อง บาดทีนี้รอบที่สองแม่บ้านก็สิเอาคอหมูมาใส่ค่ะ ใช้เวลา 20 นาที เวลากลับไปกลับมาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ในระหว่างต้มบักเขืออยู่แม่บ้านก็สิหั่นค่ะ หั่นบ่ทันแล้วบักเขือก็สุก แต่ว่าแม่บ้านก็ไปปิดไฟไว้ก่อน มาเฮ็ดหมูทอดก่อนค่ะพี่น้อง คีบๆ ใส่จาน ระหว่างทอดแม่บ้านก็เอาปลาทูใส่นำค่ะ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาคือกันล่ะค่ะพี่น้อง นี่แม่บ้านก็มาแกะเนื้อไว้ ไว้ถ้าไปใส่ซุปบักเขือค่ะ ต้มหม้อปลาแดกขึ้นค่ะพี่น้อง ต้มเสร็จแล้วแม่บ้านก็เอาเนื้อปลาเคิ่งโตค่ะมาใส่ ใส่พริกป่นค่ะ ตำค่ะ ตำให้มันละเอียด แต่ระหว่างตำมันก็เบิ่งก้างแหน่เด้อค่ะ เห็นเฮาก็เก็บออกนำแหน่ค่ะ เดี๋ยวสิติดคอเจ้าของอีกละพี่น้อง อันนี้ก็ใส่บักเขือที่ต้มเสร็จแล้วค่ะ ยั่วๆๆ ให้เข้ากันกับเนื้อปลาค่ะ ยั่วเสร็จแล้วแม่บ้านก็สิปรุงใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงชูรส น้ำปลาร้าที่เฮาต้มค่ะ บาดทีนี้ก็ยั่วๆๆ ซิมเบิ่ง คันแซ่บแล้วก็ใส่ผักค่ะพี่น้อง ใส่ผักต้นหอมผักชียั่วๆ เข้าไป เสร็จแล้วเฮาก็ตักใส่จานค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเจ้าของผู้เดียว บ่เสิร์ฟคนอื่น คนอื่นกินบ่เป็น พี่น้องเอ๋ย งึดหลายคนบ่กินผัก ต้องเฮ็ดเมนูคนบ่กินผัก นี่ผักข้างเคียงก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ กรีนคอส นี่ทอดหมูสำหรับคนไม่กินผักกับเด็กน้อย อันนี้ก็ซุปบักเขือสำหรับแม่บ้านคนเดียว แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจแม่บ้าน sme แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ